ไม่เป็นเพลงของผู้ใดนี่ ลิวบอก
เพลงของพวก อาร์เอสหมดเลย
ต้องออกไปจะตัวมึงออกแน่
ของมึง
อะไรลายนี่แหม
ไอ้อะไรวะ
เพื่อสีซี่ต้องฉันมาต่อมาตอง
ไอ้อะไรวะดู
ไปบอกช่วยเรามาในตองกับน้ำปลา ไปเจ้าไหนพี่น้องป้อป่ายสักคนนะคะสัญญาณโอเคนะคะเพราะว่าข่อยเพราะใส่ สี่จี แล้วข่อยใส่ สามจี เขาบอกให้ใช้ สามจี เพราะว่า สี่จี คนใช้เยอะแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ถ้าฝนตกเราจะต้องเปลี่ยนเป็น
เออ
สามจี
ก็เข้าไปตั้งค่า
สวัสดีพี่น้องป้อป่ายสักคนนะคะ
นุ้ยมะม่วง
บสันนะคะอีบาบบีเขามาเมืองอย่างอีท่วงคาเลยอีตัดตั้งอีผู้ไฮมาสื่ออีกแล้วงวดหน้าหนีโลดท่วงปันวาสิขากันตาย
ต้องเอาซ่อนให้พี่น้องฟัง
เอามาพี่นุ้ยเอามาฟานพี่เธอไม่ต้องฟานนะฉันฟานเองนุ้ย
นุ้ยอะไรนะ มะม่วงที่นุ้ยเอามาจากบ้านอันนี้เหรอ
ไปฝานมะม่วงทีนี้เธอหยุดฝานกระทอน โอ้ยฉันเอามีดอันน้อยให้เธออยู่นะซื้อมีดสองคมมาอยู่เธอได้ใช้ไหม เอาทัพพี่มาเลยนะ
อ๋อ
พี่น้องไปจะไหนเน็ตดีบอหรือวางไหน เอ๊ะคนคือมึงพันหาวะ <laughs> พี่น้องจ๋าวางไหนคะ โอ้ยนิ้วสวัสดี ยังไม่คิดถึงมาคิดถึงอย่างทออัน
เลย
นักกระเทย
นี่ไง
<laughs> เบาเลนสวัสดีตากี้นะคะหรือว่าเอ่อแม่ป้าพลุงตากี้อ้วนๆนะคะ เขาจะใส่อย่างไรพี่ตา
ปลาเหม็นจัง
อุ้ย ผงชูรสอันที่แก่แล้วแม่น้อยกับน้ำปลาน่ะ
มินอยู่นะ
ปลาเหม็นหล่อพี่ตาลมันเอาปลาเน่าให้เฮาตี พี่น้องสัญญาณโอเคอยู่บ่ ฮะ
มึงทำอย่าง
ตำกระท่อน อุ้ยปลาเหม็นมันหี่เลยอ่ะ
ไม่จริงๆนะ
มนรักส้มตำแม่ตองแล้วจู่ๆแม่มึงก็เต้นดีแท้ตะกี้ ขอพริกกับพี่ตาลห้าลูกค่ะเพื่อความเผ็ด
พริกสองเม็ดกระเทียมสองกีบไม่ใส่ผงชูรส
พี่น้องแม่อ่านสวัสดี
พูดอะไร
ป้าอีบีมันอยากป้าอีบีมันอยากแถวเฮียติเปมมึงสิบาอีหยัง เปมกูป้ากูคือสนีบ่เปมวางไหน
ตองต่อไปมึงเอาเป็นเพลงมนต์รักส้มตำบ่ พริกสดจ้า
สัปดาห์สิ
ใส่บักพริกตามกระท้อนนะคะพี่น้องค่ะ วันนี้สนับสนุนโดย ปลาแดกตอนแม่บัวเรียนนะคะมาจากกาฬสินธุ์ทินกระเทยสวยเนื้อกล้วยรสรสปลารดออกไข่
อ๋อโชว์โชว์โชว์
ไก่นานาพันธุ์มหัศจรรย์กระเทยปึกอหย่างก่อน
โชว์
โซ่อย่าง ปลาร้านะคะเป็นปลาแดกตอนพร้อมทรงค่ะพี่น้องค่ะ แม่บัวเรียนนะคะเป็นปลาแดกตอนจากเมืองกาฬสินธุ์ทินกระเทยสวยเนื้อกล้วยรสรสปลารดออกไข่ไก่นานาพันธุ์มหัศจรรย์กระเทยเปลือก สวัสดีมาดามเปิ้ลนะคะสวัสดีทุกคนเลยค่ะมาจากไหนคะยุดีสำบายฝนตกพันน้ำกันมาสัญญาเฮียออกอย่างตายออกตีบันสี่กันมาสัตว์ฝนตกในเวลาผสมปั้นตี
อี
สวัสดีพิชยาพลนะคะมาอย่างสมมาเขาเลยเขานี่จอดเจ้าของอย่างละมึงถอเฮียนถอสั้นนี่เจ้าสิ่งมีผู้ใส่มาขับรถอย่างบุบิแซมสกีเดียด
มันตก
กัน ดู
ฮะ
เอาซื้อว่าเพชรเป็นตีนัว
ไปดังกาว
อันก่อน
ไปดังกาว
มัว
เพราะว่าบัก
มันสีเพชรเด้
พี่ตามันไม่เผ็ดบอกพริกอันนี้มันสด
เอาสิ
ไปต่อเพลงนี้เลยค่ะมนต์รักส้มตำ พี่แซมจะเสียวผู้ใต้มัน ขับรถกลับยังจะเสียมาผู้ใดสิมามาคนยะหลอน สวัสดีพี่มีนนะคะผู้หีฉีก ปัดผมยาวเราต้องไปตัดผมนะนี่พี่น้องคอยสิบอกไว้ผมยาวแต่ยางใดนะคะจมูกสวยๆที่แอมและคลินิกนะคะนี่ประมาณสิบวันได้นะคะ
ไม่กลับมา งานเท่าไหร่
ฝนตกฝนลงมาพี่น้องเอ้ยเพราะฉะนั้นมือก่อนสไปหาไตอึ้งไตเขียด
จะเออ
อุ้ยแม่มันหนีผงชูรสโทษจ้ามือลวง
ไม่ตำเนี่ย ก็บ่บ่แสบบ่ด้วยแต่ใส่เบิดซ่องอ่ะซ่องใส่
น้ำตาลซื้อมาบ่ล่ะ
เพิ่นมีประเดกน้ำน้ำนอ
ดู
ฮะ
เออ
เออเพิ่นต่ำมาจากน้ำตาลเลย
ต่ำกระท้อนนะคะขอมีดนะคะพี่นุ้ย
ใส่น้ำตาลปี๊บก่อนไหม
อ่ะใส่น้ำตาลปี๊บก่อนนะคะพี่ตาล พี่น้องเพราะฉะนั้นขอยกับมีเอื้อมอุ้ยลืมใส่ถุงมือตลาดมันบ่ขึ้นไหมค่ะเอาแจ็คบาท สวัสดีมีตุกนะคะพี่ตุกสวัสดีค่ะอย่าลดความอ้วนบ่อ้วนบ่บ่ปวดหัวบ่วินบ่เออติดต่อที่พี่ตุกนะคะพี่น้องสิมาอ้วนผู้ใดสิมาสี่ยะหล่อนสี่วสันพุ่งพนกับเพื่อมวสัน
ชัดนี่แหละวัน
คือฉันนี่แหละแต่ว่าฉันกับเพื่อมหน่อยอยู่ว่าฉันผอมลง
เออนี่ร้อยไปของวัด
หรอ ผอมลงจากเดิมอยู่นะพี่นั่นแหละคนสวยคนดูแลสุขภาพเนาะสิมาซ่าอย่างมูเจ้าทอเฮียนทอสั้นนี่ ตูนว่าไง
สู้อีกสู้อีก
นี่เด้อ
นี่แหละพี่ตาลอันนี้แหละเพื่อน
เขาจะใส่ปลาแดกตอนได้มั้นี่หรือว่าบอสใส่ตอนดีวะ
เพื่อนพี่หนูที่มัน
ปลาร้าแม่บัวเรียนค่ะจากกระสินทินกระเทยสวยเนื้อกล้วยเรือรถปลารถออกไข่ไก่นานาพันธุ์
อ๋อเธอเป็นเธอเป็นเพื่อนกับอีกบบี้เหรอ
เออเป็นเพื่อนกลุ่มนี้ ก็ไม่ได้อันนี้บอกลูกน้ำตาลเตี้ยม
ตับกระทอนค่ะพี่น้อง
ก็พักถ่ายรูปกันเลย
แสงสว่างโอเคป่ะนางเมืองไหนแน่
โอเคยูจ้าครับ
วิธีการตำกระทอนไม่ต้องอย่างใหญ่แล้วพี่น้องเด้อเขากับประมาณนี้ล่ะฟานเข่าเป็นสิเนาะบ่ต้องแบบว่า
ตำแม่งลงเลย
เออ
แต่ที่มันไปเหมือนหน่วย
เขาต้องสับแบบว่าเออให้มันดูแบบว่าให้มันดูแตกตอนขึ้นมาเนาะแต่ว่ากับเฮียแล้วล่ะ
เออเออ
จะมาใส่รถถอบ่สกปรกดอกแม่สาบก็ยังกินแล้วล่ะ
ป้ากินหอนแมงสาบ
โคกหน่อยไปน้องมันหนาแบบไม่ออก
แม่งกินอีหลีบ้านอีกกูถามเนี่ย
โอ้ยพี่น้อง คอยเคล็ดโคกน้อยไปบอกคอยต้องเพิ่มโคกใหญ่ๆได้นอนนี่เพราะว่าโคยมันใหญ่อันนี้ก็คือซุ่มหีหน่อยแล้วก็คุ้มโคยใหญ่เนาะมาดูเขาต่อโคกใหญ่ๆตามกี่ลูกพี่ตาล
อย่าวะ
จัดไปเลย
จะเผ็ดไปเลยหรอ เขาจะเอาพื้นผู้ใดตาลว่ามาดู ตอนเขาจะเอาพื้นที่โหระลานแม่ว่าผู้ใต้มาจากของไปนั่งกินเหล้าเพิ่นเพิ่นคุ้มถวายหีเขาว่าสั่น อิกะลีแต่โปเบาเฮือนั่นนี่พี่น้องเพิ่นถวายหีถวายแต่เขาว่าสั่นนี่หีบ่มีคุณค่า
เออ นี่นี่วิ่งมาเอาก่อ
อืม จะเป็นหีมึงเงินกูจะซื้อข้าวละมาจากขวดไป
มีด
เออ ฉันไปด้วยนะฉันไปด้วยนะมาดู
เออกะหรี่พี่น้องเอ้ยผู้หญิงสมัยนี้เพราะฉะนั้นมุดเจ้ายักกะหรี่เด้อเป็นแฟนคลับคอยแต่ว่าสีลุย สีเงียบๆก็ได้ดอกเอิญมาสีโลดกันว่าอยากสีกะยาบาโลดมันมันสิไปนั่งแอบจนว่าขีตามันเป็นเปียก ผู้ใดว่าหยัง
อันนั้นถ้าสูฉันแบบ
หนีเนี่ยนะเก๋ผู้ไฮนั่นน่ะ แอบแม่นอย่างกระดอกเลยแล้วมันฟ้อนนาบุญบังไฟมาสั่ง เอาหยวก สักครู่นะคะต่อไปจะเป็นการใส่ปลาร้านะคะพี่ตาล โอ้ยสูโคกหน่อยไปอีหลีเลยพี่ตาลฉันฉันหมดอารมณ์
แล้วอันนี้ทำไมไม่ใส่ลงไป
โชว์ปลาร้าหน่อยค่ะ
ฮะ โชปรานะคะแม่บัวเรียนจากกาฬสินธุ์ทินกระเทยสวยเนื้อกล้วยรสปลารสออกไข่ไก่นานาพันมหาสัจกระเทยเปลือก
ถ้าอยากซื้ออะค่ะที่เนี่ย
ถ้าอยากซื้อก็ติดต่อที่ แม่บัวเรียนนะคะอยู่ในเพจเลยค่ะปลาแดกตอนปลาแดกยังเพิ่นกับมีเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยใส่ปลาแดกจากสามตวง มันบอกพี่ตา
ทำไมเน็ตไม่ค่อย
ตำเบาๆ
มันต่อไหลเครื่อง
ไม่ก็
ต่อ
Wi-Fi ก็หมดประเด็น
ใส่กะปิบอ ใส่กะปิไหมพี่ตาล
คุยกับน้องคณะแท้หน่อย
ก็แล้วแต่
ดู
ข่อยหยวกแป๊บหนึ่งแล้วพี่น้อง
วิปลาร้า ปลาร้าหอมหอม
ชอบชอบดาเลยพี่แม่จะใส่พี่น้องให้ถวายฮีเขานี่อีบีชะโลมพ้นนี่พระเทศหีมาหมอที่เราหีพ้นมูลมาสั่นกูว่ามันเขาเตนานพัก
ฮะ
ใช้ความรู้สึกโปรไฟล์ให้ไหม
มีกำลังกลาง
ฮะหูกับกลางๆสละโอ้ยอีจิงโจ มาขายเหล็กพวกน้ำเฮาบัดว่าสิเอาปืนมายิงเฮาโลด ป้าดว่ากูว่าเป็นมูเป็นพวกมันน้องเป็นนุ่ง
เอาหลอกแล้ว
อย่าไปซื้อน้ำมันเด้อพี่น้องเลขมันมันท่วงโหด
รูปแบบไหน
โอนวางไหนก่อโอ้ยอีเตอร์
รูปไหนรูปแต่ง
อีเฟิร์นมาอย่างอีผัวทีมใหญ่มึงแพ้มันแล้วอีแปะยิ้มเมืองอุดรน่ะนะเขาแงงผัวมึงแล้วมึงอมบ่มีอารมณ์
กูมักอันนี้
ใส่อีกบอกกระทอน
อันใด
ใส่ไปโรดมันก็เละลงไปเรื่อยๆอยู่เลยเด้
ข่อยหยวกข้าวหนึ่งแล้วพี่น้อง
มันก็เละลงไป
เป็นครั้งแรกค่ะ ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้สาวโคราช
อหย่าง
ใส่อีกหน่อยนึงมันหน่อยเพราะมันสิบ่อิ่มกัน
บ้านเราด้วยนะคะ รับรองค่ะจะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังค่ะขอบคุณค่ะ
มันเป็นเสียงยังไง สาวคนหนาสาวหนามุ่นคนหนาสาว
แล้วก็บีบ
เออ
อ้วลงสิแล้วเนาะ
อัวเลิศนั่นล่ะ
โอ้
เมื่อจกหีจกแตกมากกับกินขึ้นตอนนั้นล่ะ
มาเสียงต่ำแม่
ข้าวหนึ่งแล้วพี่น้อง เอาพี่น้องคือออกไปขอบายผู้ใดมาขอยบ่ได้พื้นคนนี่แหละโอน
บัว
ฮะ
เสียงต่ำแม่
เหมือนเสียงวันนั้นเลยอ่ะ
คือจังเข่าบอคือจังเข่าสุดออกสุดบอ
เออเอาเสียงตับมันเละๆคือจังสี่กันเดี๋ยวพี่น้องรวมดักรวมโบโบ
มันว่า
เพลงผู้ใดลองหรือตอง
ฮะ
ผู้ใดลองเพลงนี่
ชิงช้าสวรรค์
รู้สึกมันรูปเหมือนดี
ข้าวหนึ่ง
ใส่หน่อยน้อยหน่อยใส่อะไรน้อยหลายวะดู
เออเส้นหน่อยเส้นหน่อยสลัดน้อยหลายนะคะพี่น้อง
แล้วปลาร้าหอมแห้ง ปลาร้าหอมมากค่ะ
ปลาตวงเหม็นค่ะก็หีก็ค่อย ปลาร้าป้าไม่ได้ซื้อมากินอย่างพี่น้องถ้าปลาร้ามันไม่มีกลิ่นมันก็ไม่อร่อยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ซื้อมาเลยเหม็นๆไปเลย ทุกวันนี้นิยมกินของเหม็นมันจะดูมีรสชาติอย่างเช่นโคยอย่างขี้ตาโคยสิไงเลย คืออมไปเลยสิแล้วก็ยำยำยำตอนขี้ตาโคย
มันจะเป็นแง่ๆนิดนึง
ตาชิมซิ โคมันหน่อยมันจะหยวกเพราะอะไรนะสู
อร่อยอยู่ หอมอยู่นะนี่หอมมาก หอมไหม หอมปลาร้าหอมมากเลย
นุ้ยไม่ไหว อืม
ยั่วไหม
ใส่ปลาอีกบอ งูหอยมักเหม็นนะพี่น้อง พี่ตาลชิมนุ้ย
นุ้ยไปชิมสิ
เนื้อต่ำศาสตร์นั่นสิลม ป๊าดใส่น้ำตาลปี๊บ
ยั่วแห้ง
อืมใส่ปลาอีกบอ
ปลาอีก
ปลาอีกไหม
ใส่น้ำตาลปี๊บ
โอ้ยไม่สิไม่สิหวาน
เติมตา
น้ำตาลปี๊บกับน้ำปลาพอแล้วปลาร้า
โพด
นัวแล้ว
ข้าวหนึ่งนะคะพี่น้องอืม
ใส่ปลากรอบเข้าไป
ใส่ประกอบโรยเลยเนาะ เอาพี่น้องบ่หยวกโดนดอกโคกมันน้อยมันก็คือหีคมนั่นแหละเพราะฉะนั้นผู้ใดก็มาค้นหีหน่อยพี่น้องเอ้ย มันสิเลียดออกเวลาต่ำลงไปนั่นน่ะ กระซิบากันไปนะคะพี่น้องค่ะ
เอ้ยยังไม่ใส่ถั่วกับอันนี้เลย
ไม่เขาโรยทีหลังอีอ้วน
เออมันเป็นท็อปปิ้ง
อุ้ยน่ากินมาก
กระสิเป็นโคกได้น้อยแล้วพี่น้องข่อยบ่มีเงินซื้อโคกมุจะมาซื้อข่อยไม่แน่
ขอเงินซื้อโค้งนะจ้า
ทำไมยักษ์เยอะจังแม่น้ำส้มบอก
อ่า
ไม่ใช่สมเป็นผมล้นบ่เดี๋ยวนี้เป็นเป็นผมบางยางคอยบ่ไม่ใช่สมโอว่ามันเป็นโรคติสูภาวะใดกระบอกเด้อแม่เด้อสิเอาหมอลักษณะอีหยังนั่นน่ะ
รอบค่ะ
เขากระสิโรยประกอบนะคะพี่น้องค่ะ โรยประกอบแล้วก็อ๋อตามด้วยทั่วดินหวานๆนะคะ จากคลื่นเหงาสาวเบาพื้น
เออที่เราไม่หลายจ้าจ้าเป็นน้ำจิ้มแปะซากกับมัน
พร้อมแล้ว พี่น้อง พร้อมเสิร์ฟตำกระท้อนนะคะ คนสวยรวยเสน่ห์กาฬสินธุ์ทินกระเทยสวยเหนือแควรดรดประดดออกไทยไก่นานาพันธุ์มหัศจรรย์กระเทยปึก ยุดีมีแห้งพี่น้องค่ะคอยขออนุญาตที่ไม่หมูเจ้าเมืองคำใหญ่ๆก่อนลำลา
สาธิตวิธีการกิน
สาธิตวิธีการกินแลบลิ้นออกมายาวๆ
เรียอีกลิ้นลิ้นสั้น
อืม อืม
ๆมันไหลในออกความ
โอ้ฉัน อีจอยกับฉันน่ะสนิทกันแห้งเธอ
อีกคำหนึ่ง ไห่ซุ้มเก๋ผู้หายหรือว่า
ฉันกับอีจอยสนิทกันแห้งกับมูฮักกันน่ะ
รู้ก็เนี่ย
ผู้หญิงหีเขี้ยว
นั่นเหรออ้าว
พี่ตาลกินเป็นอยู่เหรอ คำที่สองไห่ซุ้มกะหรี่หีเขี้ยว
อ่า
เอา
อีโกบีกับน้องมันนั่นแหละ
อื
ไม่ได้ไล่ไปเจอมันบอก
ม อื
มันอยู่จีนนี่ตอนนี้น่ะ
ม อื
อีโกบี
ม อืม
อืม
อะไรพี่น้องเขาไม่อยากมาพึ่งคนมาไหนเลยอิชนี่มันนั่น
นั่น
ชนีมาหาผู้ชายอยู่ห้องพี่น้องเออเป็นเป็นนักศึกษาแบบแบบตัดผมดอกอืมผมสั่นๆอีปอบเอ้ยมึงขายมว่าเป็นดอกมึงว่าสู่กระเทยดอกกระเทยอมเก่งกว่าตั้งหลายเนาะอืม
แมนดูด้วย
มันอย่างลงมาส่งสิเจ็บหีอยู่มันสินำหีมันกักอยู่ยังไง
ก็อะไรก็อะไรนะที่บ้าน
ฮะ เออมาหีเกี้ยวอย่างกระดอกกระเดียแท้เขาให้มาเรียกกันดิ
คน ที่เขาชอบพูดกันเวลาประกวดเกี่ยวกับกระเทย
อย่ามาแอบเบลถอปล่อยออกมาโหลดถอลีลาสังขารนั่นออกปล่อยมาโหลดความกะหรี่ของคนนั่นน่ะ
ที่แบบผู้ชายใจแข็งแล้วโดนจูบกระเทยก็อ่อนไหวเออ
สาวสีดาวแปดสอง
ท่านเป็นกะหรี่กับคนต่างหากอยู่เลยพี่น้องอ้าวเท่านั้นเด้อจะเบาหลายใหญ่ห้างผู้ใดขอมาลายสามารุ่นกับช่างว่าเป็นอย่างดอกแม่ผู้ใหญ่กสิกรตัวขออภัยหนึ่งตำบลพอเพียงเลี้ยงอำเภอหนึ่งอำเภอพอเพียงเลี้ยงจังหวัดหนึ่งจังหวัดพอเพียงเลี้ยงประเทศ
เขาที่ว่าแปดสอง
หนึ่งประเทศพอเพียงเราก็เพียงพอ
ก่อนยังอีก พี่หนุ่ยก่อนอะไรอีกว่ามาสิ
ก่อนกันเรื่องละเอียด
เสาศิลา
แผ่นดินทองเสาศิลาแปดศอกตอกเป็นหลัก
ซาซิลา เออ
เอามือผลักนานเข้าเสายังไหว
จิตใจชาย
จิตใจชายจะแข็งแกร่งสักเพียงใด กระเทยไทยเอาดากร้อนยอมอ่อนลงเพราะว่าขี้แตกใส่คอยสวัสดีค่ะ <laughs> รับหัวใจก่อนไป โอ้ยปากอีพุทไส้ไปหาสีฝรั่งนะสีดากฝรั่งปั่นผมยาวๆสลับอีรับงานฝรั่ง <laughs> เมามีปากกี